เฮ้ย อากาศดีจังเลย มื้อนี้ก็มาเล่นน้ำ มื้อนี้เป็นมื้อที่สาม มื้อนี้สามมื้อที่มาเล่นน้ำ ติดใจการมาเล่นน้ำอยู่หนองยาย มันดีมากพี่น้อง มันดีว่ะ อันนี้ เยี่ย เยี่ย เอาลงอีหลีดิ
ว่า
ว่า
เสือเส้นเสือตลก
นี่ยายเจนเสือเนาะ
ตืดเลย
ว่าต้องเส้นเสือตัวมันสิ บ่เล่น เบิ่ง เบิ่ง งุ้มบักหอย งุ้มบักหอยได้จักตัวเนี่ยฮะ 12 ตัว งุ้มแล้วก็ปล่อย เอา อย่า อย่า โทรศัพท์ โทรศัพท์ อย่า พี่น้อง อากาศดีดี โอ้ย แดด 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 โอ้ย เบิ่ง เบิ่งแพข่อย ข่อยเฮ็ดแพ ข่อยเฮ็ดแพมาลอยน้ำเอง ข่อยมัดใส่ไม้ไผ่ ข่อยเอาโฟม ฝากล่องโฟมข่อย เออ อย่าเฮ็ด
พี่น้อง
ดึงขาข่อยไป โอ้ พี่น้องเบิ่ง โอ้โห บรรยากาศสิบอกเลยว่า ดี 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 โคตรมักเลยตอนนี้ อยากมาแบบ อยากมาเล่นอยู่นี่ซุมื้อเลย
แล้วก็ดำ
ยามแลงจั่งซี้ มาเล่นจั่งซ้ำ
นี่เขียงปลา เขียงปลาคอ
มีอีกว่าบักหอย
นั่นนะ
ข่อยสิลองหาบักหอยเบิ่งว่ามันสิได้จักตัว แล้วก็สิปล่อยคืนนำก้น บ่ฆ่าสัตว์ เฮ็ดอิหยัง วิชาหาหอย <laughs> วิชาหาหอย เอาแล้ว เขาจะได้อะไรขึ้นมา <laughs> กั้นใจได้คนหน่อย
มันลอยกันนะ
วิชาหอย <laughs> โอ้ย โอ้ย ดีดีพี่น้อง เย็นสบาย โอ้ย มีความสุขเหลือเกิน หม่องบ่ค่อยเล่นบ่เลิก เพียงเอวอานะเบิ่งเอา เพียงเอวอากับเพียงเอวข่อย แล้วข่อยก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่นี่ ชิวๆไป แล้วหม่องข่อยอยู่มันเป็นฮ่มไง ฮ่มบางอันนี้ ฮ่มกกตีนเป็ด กกบักใหญ่เนาะ เนี่ย สบายไปอีก สบายมากเลย หม่องหั้นมันหญ้าเขียวดีดีว่ะ ควายน้อยตัวนั้นไปไสแล้วล่ะ
ไปแล้ว
ทางข้างก็เป็นป่ายางเพิ่น ป่ายางสวยงาม สวยงามมากเลย โอ้ย เห็นยังบุ เลยล่ะ น้ำก็หูอีกละ หาอีกแค่วะ
ก็บอกว่าอย่าไป
อย่าไปยัง ไอ้บอกหาบักหอยอีก ไอ้ก็เอาตีนหาอยู่เด้นี่ พี่น้องเขาเอาตีนหาอยู่เด้นี่ ถ้าข่อยเอาตีนหาข่อยได้หกตัวนี่ เห็นปะมีปะ อันเด็กคุยไหม โอ้ล่ะ
มันก็มา
ใช่ล่ะ เบิ่ง ควายน้อย ควายน้อยโตบักใหญ่เฮ้อโอ้ย ตกใจ ควายน้อยโตอุ้ยบังฝ่าฝ่าฝ่าโอ้อาอู้ฝ่าปรากฏสวยเลยอ่ะ ว้าด มันเป็นอะไรที่ดีและดี และดีและดีและดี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  ดี ดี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  หมุน360องศาให้เบิ่งดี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  หมุนได้ซ่าๆนี่ล่ะคอยใส่ตีนเดี๋ยวว่องตีหน้าหมุนเนาะ ป๊าดฝ่าไหมพี่น้องโอ้ดูวิวนะทุกคนนะ หาที่ไหนได้เนี่ยเฮ้อ หาใส่ได้สวยงามปะนี่ อาริกาโตอาริกาโตชีวิตนี้มาเพราะอะไรดีๆมีแต่แนวดีๆ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮาสิปล่อย ยามใดเฮาสิปล่อยมันยามใด
มื้อเช้า
บ่ ปล่อยจักหน่อยนี่ล่ะ เราจะไม่กินเขา
อุ้ยอุ้ยนี่ดิ
อะไร
เตะไปเตะมาเห็นหน่อย
ใช่ล่ะ
สองตัว
ใช่ ใช่ใช่ โอ้ยทาหมุด <laughs> โอ้ยมาโอ้ยพอยังนะว่าเบิ่งเนี่ย เขาเรียกอะไรอิหยัง
เฮ้ยเฮ้ย
ให้เจ้าเอาไปให้ยายเจ้ากินนะให้ย่าเจ้านะบอกว่านี่คือบักหอยวางสิโอ้ยยังนี่จู พี่น้องอะไรเนี่ย ก็แต่ขี้เดียดแท้
อันท่าน
มันคืออะไร
อันท่าน
ทางในมันโกนๆโบโบอ่ะ
บอกให้มาพี่
บัวมันเลือก
ลึกก็ต้องมา
บัว บัว โอ้ย ยืนอยู่หม่องนี้ซ้ำใดหม่องนี้ซ้ำใด
เตอข่อยกะ
หม่องนี้ซ้ำใดอ่ะ
อันนี้
บ่ยืนมึงนะ เสียงไปห้อง
เสียงนี้เนี่ย
เฮ้ทางขุนมีบัวพร้อมพี่น้อง โอ้ยลมลมลมบ้าลมบักแห้งมันคืนอยู่น่ะ
ไอ้แบง
เออ โอ้ย
อิหยังของ
กล้วยหน่อยตัวนั้นกำลังลงน้ำ บัวมันมากินนั่นซื่อๆ กินนั่นซื่อๆโอ้ยอ่ะ มองหันยืนดูยืนดู ยืนดูหมอนซ้ำไหนเอา
ตรงนี้ยังลึกผมหัว
มองทางนั้นจังลึก ว้าว บรรยากาศดี <sighs> ตดด้วยตดด้วย อย่า เขียวแท่นสิเด้ เขียวแท่นสิเด้ โอ้ เขาเบิร์นไว้น้ำดอกกันเนาะขาเหยียบขี้ดินมา
ไอ้เหี้ยมันลอยเอง
นี่
อย่างมึงหมายคือยังอนิเมะ
ไว้อันนี้แม่เฮ็ดจังได๋ บ่โอ้ยมี อะไรเรียกอะไรเจ๊ เอามามา คุ้ยตัวนั้นนอนน้ำ นี่ก็คุ้ยกัน โอ้ย เดิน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 โอ้ยมันถือโทรศัพท์ถือผมไหมผม ฮะ ฮะ
ผู้ใดเฮ็ดพัง
อาเห็ด
บาลู ไอ้เรื่องใครเหรอมันหัก
คอยภาษา คอยภาษา
มาบีเลย
โอ้ผมหมายเลยเปียกอ่ะ
พอพิษที่ไป
พีจีอาเต็มเต็ม
เฮ้ย
เอา โอ้ยผมเปียกเลย มันขานสาวหัวอยู่มันขึ้นสาโล
ฉันรักมากกว่า
เลิศ คิงเล่นตอนนี้โคตรดีเลยคิง เย้
เป็นไรตัวเด็ดน้ำ
ไม่ เอาหอยได้12ตัว
ได้เลย
นี่
มาจูบ
หาแล้วสิไปขึ้น
อ๋อ
โอ้ยหัวเปียกเลย หายาเฮ็ด
ตอนแรกว่าสิแว่ไปนั่นดิ
ไปใส่
ถึงหน้า
คือว่าไปค่ะอย่ามาขี่ในนี่เด้อ
ไม่ใช่บันนี้มันก็เลยเศร้าเพื่อปวดอันก็เลย ผายลมออก ออกมาแทนมันเลยเศร้าเลย
พายลม บรรยากาศดูดีป่ะ อากาศดีป่ะ
บ่ดี แม็กมัน
บอจ้า
บ่ลึก เอ๊ะ
ไม่
ตรงนี้มันบ่ลึก
ไม่เชื่อ ฉันไม่ลอง ฉันไม่ลอง
มองดูมันลึก
ลาไปก่อนพี่น้อง เจอกันในคลิปหน้า
ไอ้ยิ่งบอได้เอาอันนั้นมันติ
บ๊ายบาย บ๊ายบายด้วย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
วันนี้อะ